สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงแรมนะครับ อยู่เอแบคบางนา บรรยากาศก็มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว ก็ตอนนี้ก็มีรถทัวร์มาจอดอยู่ 3 คัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอ้ย FC น่ารักทุกคนเลย